อันยองค่ะ กลับมาพบกับฮุนโซอีกแล้วนะคะ วันนี้ฮุนโซหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ไม่ได้อัดคลิป เพราะว่า เกิดอาการเหมือนกับว่าจะท้องร่วงนะคะ แล้วก็ปวดท้องอย่างรุนแรงนะคะ ก็ป่วยไป1วันเต็มๆเลยก็ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ออกกำลังกาย2วันแล้วนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าร่างกายยังเหนื่อยอ่อนเพลียอยู่นะคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้หายดีแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า อาจจะต้องการพักผ่อนนิดหน่อยนะคะ ก็วันนี้เลยมีเวลาว่างที่จะมารีวิวกระเป๋าค่ะ ตอนนี้ก็ จะเป็นการรีวิวกระเป๋าของฮุนโซเป็นใบที่ 22 แล้วนะคะ ก็เผื่อแป๊บเดียวเองนะคะ ไป 22 แล้วก็ สำหรับกระเป๋าที่จะมารีวิวในวันนี้ก็อาจจะไม่ใช่กระเป๋า ใบใหม่หรือว่า ดีไซน์แปลกอะไรนะคะ ก็เพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ด้วย character หรือ ความชอบของโซก็จะชอบอะไรที่เป็นแบบคลาสสิกนะคะ ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอ ใบที่ 22 ของโซก็จะเป็น Chanel อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นรุ่นคลาสสิก เป็นรุ่นที่ คิดว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ must have นะคะ มาชมกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ Chanel Caviar นะคะ สายโซ่สีทองค่ะ ก็เป็นไซส์ที่ กำลังดีนะคะ เป็นคลาสสิก ซึ่งใบนี้อยู่กับคุณโซมาเป็น10 ปีแล้วนะคะ ก็สภาพแล้วก็ความทันสมัย หรือว่าถามว่าจะตกเทรนด์ไหม คือบอกได้ตรงนี้เลยว่าไม่มีตกเทรนด์แน่นอนนะคะ ก็ยังคงยึดเหนี่ยวในความแบบคลาสสิกยอดนิยมอยู่จนณปัจจุบันนี้นะคะ เป็น ใบที่หลายๆคนนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะ สภาพดูสิ10 กว่าปีนะคะ ก็ยังแบบ เป๊ะมากอยู่เลยนะคะ แล้วภายใน ก็ จุของได้กำลังพอดีนะคะ ไม่มากไม่น้อย ซึ่งสามารถถือได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ส่วน มีเพื่อนๆหลายคนถามฮุนโซมาว่า อยากให้ฮุนโซอัพราคาด้วยนะคะ ว่าเท่าไหร่ ซึ่งใบนี้มัน ซื้อมาเป็น10 ปีแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยจำไม่ได้จริงๆนะคะ ว่าตอนนั้นฮุนโซซื้อมาในราคาเท่าไหร่ ซึ่งถ้าบอกราคาไปณตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างต่างจากตอนที่ฮุนโซซื้อมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้บอกนะคะ ว่าฮุนโซซื้อมาเท่าไหร่นะคะ ยังไงลองไปเช็คดูนะคะ ซึ่งรุ่นนี้มีขายตลอดนะคะ เป็นรุ่นคลาสสิก ยอดนิยมของ Chanel ค่ะ หรือใครจะถือแบบชิคๆเก๋ๆก็ สะพายยาวอย่างนี้นะคะ ก็เก๋ทีเดียวนะคะ นี่ เป็นใบที่คุณโซหยิบมาใช้ อยู่เรื่อยๆนะคะ คือนึกอะไรไม่ออกก็จะหยิบใบนี้ออกมา เพราะว่า ก็ถือกับชุดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างได้ง่าย นะคะ เวลาเอาไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย ก็จะเอาใบนี้ไปด้วยกันเหนียวนะคะ กันแบบว่าหา กระเป๋าที่แมทชิ่งกับเสื้อผ้ายากอะไรเงี้ย ก็จะถือใบนี้เลยนะคะตัดปัญหาไปนะคะ ก็ เป็นใบที่12นะคะ กับการรีวิวกระเป๋าของฮุนโซนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ ก่อนจะจากกันในวันนี้ก็อยากจะฝาก ถึง ทุกๆคนนะคะ ที่ชมคลิปของฮุนโซอยู่นะคะ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ร้อนมากด้วยนะคะ ก็อยากให้ระวังเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งคุณโซประสบกับตัวเองเลยนะคะ เมื่อวานไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเองเลยนะคะ เมื่อวานก็รู้สึกใจหายเพราะว่าปวดท้องมากอย่างรุนแรงนะคะ เกือบจะต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้อาการดีขึ้นมาก ก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคน ระวังนะคะ เรื่องของอาหารการกินนะคะ ในช่วงนี้ก็อย่างสุภาษิตที่เขาบอกว่า กินร้อนช้อนกลางนะคะ ก็เอามาใช้ได้เลยกับหน้าร้อนที่เมืองไทยนี้นะคะ ก็อาหารระวังนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ทานอาหารที่แบบ สุกๆนะคะ อย่า ไปแบบว่า เสี่ยงกับอะไรที่แบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ อาจจะทำให้ ท้องแบบร่วงได้นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วใครที่ลดน้ำหนักอยู่ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ เหมือนอย่างฮุนโซใช่ไหมคะฮุนโซอ้วนดูแขนสิ แต่ก็ ไม่หวั่นนะคะ ยิ่งมีคนทักว่าเราอ้วน อย่าไปน้อยใจหรืออย่าไปโกรธเขานะคะ ก็คือว่าเราต้องกลับย้อนมองดูตัวเราเองนะคะ ว่าเรา กลับไปดูรูปสมัยก่อนๆว่าเราเคยผอมกว่านี้ไหม เขาเลยทักเราว่าเราอ้วนนะคะ เราก็ต้องยอมรับในจุดๆนี้ไป แล้วเราก็เอาส่วนที่เขามา ส่วนที่เขาตำหนิเราอะเอามาแก้ไขในส่วนบกพร่องของเรานะคะ อย่างคุณโซก็คนจะทักมากว่า อ้วนมากไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เอายังไงก็จะสู้ให้ได้นะคะ จะกลับมาแบบมีรูปร่างที่ดีเหมือนเมื่อก่อนนี้ให้ได้นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ หรือคนที่มีน้ำหนักเกินนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ แล้วก็เรามาแข่งกันลดน้ำหนักกับฮุนโซนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวอวบทุกๆคนนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการรีวิวกระเป๋าของฮุนโซค่ะสำหรับวันนี้ Have a nice day ค่ะ บาย